เห็นเขามีแล้วเราก็อยากมี เฮามีเฮาเฮามีคือเขาบ่ได้หวาสมมุติแม่นบ่ ถ้าเราคิดแบบซี้ เราบ่ต้องไปน้อยใจตัวเอง เราสามารถคิดบวกได้เสมอ และเราก็สามารถคิดลบได้เสมอเนาะ เมื่อเราเห็นเขามีเราก็อยากมี มีแล้วให้เราก็อยากเฮ็ดคือเขา เออ เราก็อยากมี อยากมีคือเขาเฮ็ดจั่งใด เราก็หาวิธีทางเฮ็ดให้เรามีกระตือรือร้นบ่สมมุติเนาะ เห็นเขาสมมุติเว้าเรื่องโทรศัพท์บ่หรือว่าเรื่องวัตถุจั่งซี้นะ เห็นเขามีแล้วเราก็อยากมีคือเขา เราก็หาวิธีทาง จะเป็นแบบว่าเก็บเงินบ่ เออ หรือว่าชอกรายได้เสริม เออ หรือว่าจะเป็นแบบหาช่องทางอื่นที่สามารถเฮ็ดให้เราได้ครอบครองคือเขาซี้นะ แต่ก็อย่าลืมว่าทุกคนมีความมักเป็นของตัวเองเนาะ ทุกคนเป็นตัวตนของตัวเองซี้นะ ทุกคนบ่คือไผและไผบ่คือเรา เราบ่คือไผ เราคิดจั่งซี้ตลอด เพื่อเรา เมื่อเราเฮ็ดในสิ่งที่เรามีความสุขแล้ว เราก็ควรจะเฮ็ดแม่นบ่ เมื่อเราเฮ็ดไปแล้วเราบ่มีความสุข เราก็ควรจะพอ นี่แหละ <laughs> เจ้าของเคยเว้าว่าความจริงของชีวิตไปแล้วซี้นะ บ่ว่าจะเป็นความรักก็คล้ายๆคือกันเนาะ ความรักก็เมื่อเรารักไปแล้วมันบ่มีความสุข เราก็ควรจะหยุดรักเลยจะดีกว่า เพราะทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองเนาะ การอิจฉาคนอื่นก็เป็นสิ่งที่ดี การอิจฉาคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีเดะสำหรับเจ้าของคิด <laughs> แต่คนอื่นคิดต่างบ่ แต่ตัวนี้เจ้าของเว้าได้ข้อดีของการอิจฉาคนอื่นเนาะตัวนี้ <laughs> แต่ข้อดีแต่ข้อเสียจั่งใดเจ้าของสิเว้าเองเนาะ การอิจฉาคนอื่นเป็นสิ่งที่ดี เฮ็ดให้เรามีแรงกระตือรือร้น เฮ็ดให้เรามีจุดมุ่งหมาย มีความเข้มแข็งที่จะพร้อมที่จะก้าวไป เพราะว่าเราเห็นมีจุดมุ่งหมายคือเราอยากมีคือคนอื่น เราก็ต้องก้าวไป ถ้าเราอยู่ซื่อๆคือเก่า เราก็บ่ไปพัฒนาไปไส เพราะเราบ่มีความกระตือรือร้นในในชีวิตประจำวันเนาะ สมมุติว่าเราเป็นคนที่แบบบ่ต้องการหยัง สิว่าทุกมื้อก็ขอแค่แบบว่าอยู่แบบจั่งซี้ไปตลอดชีวิตก็ดีแล้วหั้นน่ะ บางคนมันก็มักบ่คือกัน บางคนก็คิดต่างกันแบบซี้แหละ มันเป็นเรื่องความคิดเนาะอันนี้นะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิด มีสไตล์การคิดเป็นของตัวเอง บ่มีไผห้ามได้ เออ บางครั้งเราก็มีคิด มีสิทธิ์ที่จะคิดซังคนอื่นเด้ บางครั้งคนอื่นก็อาจจะคิดซังเราอยู่ก็มี <laughs> มันห้ามกันบ่ได้แล้วจั่งซี้นะ เมื่อเราเว้าเว้าถึงความอิจฉา เราอิจฉาคนอื่นแล้วมันมีผลดีต่อเราเนาะ เราก็ควรอิจฉา แต่ก็การอิจฉาคนอื่นเราบ่จำเป็นต้องไปไปเว้าออกจากปากเนาะ เราเอาคิดอยู่ในหัว อิจฉาอยู่ในหัวก็พอแล้ว แค่ว่าเราไปอิจฉาคนอื่นโดยการที่เว้าความในใจให้คนอื่นฟังก็ได้แบบว่าจุดมุ่งหมายความอิจฉา แต่บางทีเขาอาจจะรู้สึกดีที่มีคนอิจฉา แต่บางครั้งบางคนอาจจะแบบว่ารู้สึกบ่ดีที่มีคนอิจฉา เขาเจ้าอาจจะมาต่อว่าเจ้าได้ เออ เจ้าต้องแบบคำอิจฉาในการเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าแต่ที่ดีแท้เราต้องคิดในใจนะทุกแบบว่าทุกคนมีต้องมีความลับเป็นของตัวเองนะ อิจฉาเขาแต่เราก็อาจจะอยู่อยู่อยู่ได้โดยที่บ่การที่แสดงออกหั้นน่ะ แบบซี้น่าจะดีกว่า ทุกคนต้องมีมุมเป็นของตัวเองเนาะ เออ ทุกคนแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเสือมันลายนอก คนมันลายในหั้นนะ เออ แบบซี้แหละ เพราะเราต้องมีคน หนึ่ง หรือว่าคนไว้ใจได้ก็สามารถเว้าได้ในในระดับหนึ่ง เราบ่จำเป็นต้องเว้าหมด เว้าให้กับเว้าความลับของตัวเองให้คนอื่นฟังนั่นแหละ <laughs> แบบซี้แหละ ความอิจฉาคือกัน เราก็ต้องมีความลับอิจฉาแบบซี้ เราก็เว้าเผินๆ เราอาจจะบ่ได้ไปเว้าเจาะจงอิอิจฉาเขาเจ้าแล้วนะ บางทีคนอื่นอิจฉาเรา เราอิจฉาคนอื่นมันก็บ่ดีซี้นะ แต่ว่าเราก็คิดว่าอิจฉานี่มันอิจฉาได้ทุกเมื่อนะ คนอื่นก็สามารถอิจฉาเราได้เนาะ เราก็สามารถอิจฉาคนอื่นได้เนาะ เพราะทุกคนมีมีสิทธิ์เท่าเทียมกันทางด้านความคิดนะ อิจฉาคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีเนาะ เฮ็ดให้เรามีแรงบันดาลใจ ชุกยู้ให้เราก้าวต่อไป แบบซี้แหละ แต่ถ้าเห็นอิจฉาคนอื่นมีความรักที่ดีเนาะ ถึงว่าเราเป็นคนโสดเนาะ สมมุติเนาะ เราก็เราคิดว่าสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันนั้น เราต้องมีวันนั้นแบบคนนั้น เออ <laughs> แบบคนอื่นซี้นะ เราว่าสักวันหนึ่งตอนนี้เราอาจจะเป็นคนโสด เราอาจจะมีความสุขคือกับคนอื่น เหมือนที่เขาเจ้ามีนะ เห็นเขาแล้วรู้สึกอิจฉาซี้เนาะ เราก็ต้องมีความหวังแบบว่าวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรา เออ มันต้องว่าจั่งซี้